เพนแม่บ้านในญี่ปุ่นจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายค่ะ วันนี้จะพามาดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ หรือฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็จะร่วงแล้วก็มีนะคะทุกคน อันนี้คือต้นแปะก๊วยนะคะ ต้นแปะก๊วยในญี่ปุ่นใบช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีก็จะเป็นสีเหลืองอร่ามนะคะ แต่ก่อนก็เป็นสีเขียวค่ะทุกคน พออากาศหนาวก็เริ่มเป็นสีเหลืองแบบนี้ละจ้า ร่วงเต็มดินค่ะทุกคน มีเมล็ดด้วยนะคะทุกคน เวลาเดินนะ ระวังนะคะ เพราะว่าเมล็ดเขาจะกลิ่นแรงมาก เวลาเราติดเท้าเราขึ้นรถเนี่ย กลิ่นจะหืมสุดยอดเลยค่ะ <laughs> ถ้าใครอยู่ญี่ปุ่นหรือว่าเคยเห็นก็จะรู้นะคะ แต่แต่เมล็ดเขาก็กินได้นะคะทุกคน นี่มากับ creator นู่นนู่น <laughs> ไปทางนู้นแล้ว <laughs> มากับเพื่อนสาวสองคนค่ะ วันนี้วันหยุดเนาะค่ะ แม่บ้านเนาะจ้ะ ก็จะมาเดินหาทำคอนเทนต์ล่ะค่ะทุกคน มาเดินชมวิวผ่อนคลายด้วยค่ะ สวยไหมคะทุกคน ชอบมากๆเลยค่ะ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสี นักท่องเที่ยวก็จะเยอะมากๆนะคะ ตรงนี้เสียดายมากเลยจ้ะทุกคน เข้าไม่ได้นะคะ รู้สึกว่าบันไดจะผุพังเขาก็เลยจะซ่อมแซม ก็เลยกั้นไว้ไม่ให้คนเข้าเนาะ ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์มากๆเลยนะคะ ใช้คำว่ามากๆเลยใครมาต้องมาที่ศาลาสวนน้ำวัดนาริตะเนาะทุกคนเนาะ ถ่ายวิวได้กว้างแล้วก็สวยงามมากๆ แดดส่องค่ะก็จะแบบแสงแดดเนาะ ดูสิ โอ้ย งามค่ะ งามหล่นงามเหลือเนาะค่ะ ต้นเนี้ยทุกคน สะอ่อนหลายจ้ะ แดงจึงคึง เข้าใจว่าค่ะ แดงจึงคึง แดงจัดค่ะทุกคน <laughs> อุ้ย วันนี้เพนก็ใส่เสื้อสีแดงมานะคะเนี่ย อุ้ย สีแดงเหมือนกับต้น อ่า โมมิจิเลยค่ะ ที่ญี่ปุ่นเรียกโมมิจิเนาะ ที่ ที่ ที่ต่างประเทศอาจจะเรียกต้นเมเปิลนะคะ ถ้าใครเรียกยังไงก็แนะนำบอกใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ ที่ญี่ปุ่นเรียกต้นโมมิจิค่ะ สีเขาจะมีโดดเด่นมากๆเลยนะคะทุกคน สีแดงสีเหลือง เหลืองก็สวย ยิ่งต้นหนึ่งถ้ามีสีเหลืองกับสีแดงผสมกันยิ่งจะแบบโอ้โหออกมางามมากๆเลยค่ะ ชมวิวผ่อนคลายขอให้ทุกคนมีความสุขกันนะคะที่ได้รับชมเนาะ เพนก็มาถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านเพนค่ะทุกคนไม่ได้ไปเที่ยวไหนไกลนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้าน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ หวังว่าทุกคนคงมีความสุขที่ได้รับชมฤดูใบไม้เปลี่ยนสีที่สวนวัดนาริตะซังค่ะ ประเทศญี่ปุ่นนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้อากาศก็จะหนาวนะคะ ใส่เสื้อกันหนาวมาด้วยก็ดีนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย